สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2568 เขาเจ้าว่าปีใหม่แต่กี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ หรือว่าหยังก็ซ่างนะครับ กรุงเทพฯ สิโล่ง สิบ่มีคน บ่มีการค้าการขายหยังเกิดขึ้นนะครับ มามื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งแต่เช้า ตอนนี้ตี 4 ตี 5 นะฮะ ตี 5 แล้ว ว่ามันสิเป็นคือ 20 ปีแต่กี้บ่ 20 ปีคืนหลังนี่สิเงียบเลยนะ บ่มีรถ บ่มีการค้าการขาย เฮามาเบิ่งตามหนทาง ถนนหนทางตัวนี้ ผมอยู่รามคำแหงนะ เส้นรามคำแหงนะครับ แยกบ้านม้า สิเข้า เลี้ยวเข้ารามคำแหงนี่ล่ะ แล้วก็สิมุ่งหน้าไปอยู่สาทรนะครับ มุ่งหน้าไปสาทร มาเบิ่งว่ามันสิเป็นคือแต่กี้บ่ ซั่นแล้ว ไปกัน โอ้ ยังมีรถอยู่ อันนี้ตรงรามคำแหงเด้ สิขึ้นสะพานข้ามแยกลำสาลีเนาะ ก็ยังมีรถมีลาอยู่ ก็ยังคน ยังคือตอนบ่ปีใหม่ที่ผมเดินทางยามมื้อคืนก็ยังคือเก่าอยู่นี่ครับ นี่ยังมีคนอยู่ เอา ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ จากจุดนี้แล้วก็สิไปเบิ่งจุดข้างหน้าอีก และเขาเจ้ายังมี ว่ามันมีการขายของบ่ ก็มาเบิ่งกัน เนี่ย แยกลำสาลีเนี่ยนะ ลงสะพานข้ามแยกมาแล้ว ก็ยังมีคนรอรถ รอหยังอยู่เด้ พนักงานเพิ่นก็ยังทำงานอยู่นะ พนักงานเขตเพิ่นก็ยังทำงานอยู่ นี่ตี 5 นี่บ่ถือว่าเงียบเด้เนี่ย เรื่อยๆ อยู่ ต่อไปผมสิขึ้นสะพานรามคำแหงเด้ ก็สิไปเบิ่งตรงในเมืองไปกว่านี้ เส้นสี่แยกคลองตันก็แล้วกัน เข้าไปเพชรบุรี เข้าไปหาสุขุมวิท เพลินจิตอะ ลองเบิ่ง ก็ยังมีการ นั่นน่ะ นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ขายของอยู่เนาะ นี่มีร้านค้า ร้านขายอยู่ นั่น เอา เข้าไป ขึ้นไปสะพานรามคำแหงก่อน เหมือนเดิม เหมือนเดิม เอาละ ลงสะพานมาแล้ว ตรงนี้เป็นสี่แยกรามคำแหงตัดพระราม 9 นะ ตัดพระราม 9 ข้างซ้ายไปศรีนครินทร์ ทางขวาก็พระราม 9 นั่นล่ะ ก็ยังมีรถอยู่เหมือนเดิม ก็ยังมีคือเก่าอยู่เนี่ย ทุกเทื่อผมมายามมื้อเช้าก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มาแต่เช้าตี 4 ตี 5 ก็ยังมีรถ ที่จริงแล้วเพิ่นว่ามันต้องเงียบเด้ มันต้องบ่มีรถแล้วนะ มันต้องเงียบโล่งเลยนะ แต่ก็ยังนะ มีรถแล่นอยู่ แสดงว่าคนหลายขึ้นบ่ บ่กลับบ้านบ่ หรือจั่งใดวะ คือบ่กลับ คือกลับอยู่ แต่ว่าคนมันเพิ่มขึ้น มีหลายปัจจัยเนาะ ต่อไปสิไปตรงคลองตันนะ สี่แยกคลองตัน ผมสิเลี้ยวขวาไป นี่ ตรงไปกับสุขุมวิท พัฒนาการเลี้ยวซ้ายไปนะ เลี้ยวขวานี่ก็คือคลองตัน ก็ถือว่าปกติ ปกตินะครับ ปกติอยู่ เลี้ยวเข้ามานี่ก็สิเข้าเพชรบุรีเด้อครับ ถนนเพชรบุรีเส้นทางนี้พุ้น โอ้ย แดงจึ่งขึ่งอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ย ไม่แตกต่าง ตรงไปนั่นน่ะ ก็จิเป็นทองหล่อ พร้อมพงษ์ ก็จิเป็นอโศกเด้ สี่แยกอโศก ตรงไปนั่น อาจสิไป แต่มันก็แดงอยู่น่ะ แม่นบ่ คนบ่กลับบ้านแม่นบ่เนี่ย เอ้า บ่กลับก็บ่กลับซะแล้วล่ะ เบิ่งกันไปครับ ตรงนี้ก็สิเป็นสี่แยกอโศกนะครับ อโศก ตรงนี้ก็ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ผู้คนก็ยังพลุกพล่านคือเก่าอยู่นะครับ นะ ก็ยังนี่ เพิ่นก็ยังเปิดร้านขายของ กำลังสิเปิดร้านอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งตี 5 ขายของ ขายของอยู่ ถนนก็เต็ม โรงแรมหลายแถวนี้ คนก็ รถก็เต็มทางคือเก่า <laughs> ไม่แตกต่าง ตื่นขึ้นมาหยังแต่เดิกแท้ คือบ่ทันนอน สรุปว่า อยากเห็นถนนโล่งๆ คือตะกี้ คือที่เขาเจ้าว่า ช่วงเทศกาลคนกลับบ้านเหมือน ถนนในกรุงเทพฯ สิโล่งๆ สรุปว่าตี 5 ก็ยังมีรถคือเก่า มันบ่โล่งดอก มื้อนี้วันที่ 30 แล้ว มื้ออื่นก็ 31 แล้ว สิเมือตอนใด 31 วันที่ 1 ก็มาเฮ็ดงานอีกแล้ว เนาะ บ่ต้องกลับกันดอก ถนนโล่งๆ ก็บ่มีแล้วล่ะ ซุมื้อนี้คนมันหลายขึ้นเนาะ ซั่นดอกว่า สวัสดีครับ